วันนี้เราก็มาอยู่ที่ปลายหาดบางแสนแล้วนะครับผม เป็นโซนที่ติดกับโซนแหลมแท่นช่วงนี้มันเป็นฤดูมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะ มันจะพัดพา ขยะ มา <laughs> ในวันที่ฝนตกตั้งแต่ตี 3แล้ว วันนี้ก็ยังไปตอนนี้ก็ยังไปปลอยอยู่ ผมตื่นมาทำงานตั้งแต่ตอนช่วงตี 3ตี 4ก็เลย ก่อนที่จะงีบอีกก๊อกนึงก็เลยกะจะมาเดินดู ท้องทะเลกันนิดหน่อย ฝนยังไปปลอยอยู่นะ แต่เดี๋ยวขอกินกาแฟก่อนนะ ก็เราก็จะพาเดินดูท้องทะเลทุกเช้าเย็นกันนะครับผมสำหรับคนที่เข้ามา ครั้งแรกๆก็อาจจะงงว่าหมอนี่มาทำอะไรที่นี่นะผมย้ายมาตั้งแต่ช่วงสมัยโควิดมันล็อกดาวน์ แล้วก็ เลยมีเวลา มาเดินเล่น ช่วงเช้าช่วงบ่ายช่วงเย็นเพราะว่ามันอยู่ติดทะเลนี่เอง ผมอยู่ตรงโซนแหลมแท่นแหลมแท่นมันก็เชื่อมโยงกับโซนหาดบางแสนปลายหาดบางแสน โอ้โหร้อน เช้านี้ก็ตอนนี้ 6:09 น.แล้วนะยังดูมืดอยู่เลย น้ำกำลังขึ้นนะขึ้นแล้วก็จะลงช่วงบ่ายๆอีกประมาณบ่ายสองระดับน้ำจะเหลือ 1.2 เมตร ตอนนี้ช่วงเช้ามันจะขึ้นสูงสุด 3.2 เมตร เดี๋ยวใครพิมพ์อะไรพิมพ์ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปดู ตอนนี้ก็ถือว่าเมื่อคืนฝนตกลงมานะชะล้างฝุ่น PM ได้พอสมควรผมว่าเพราะว่าโซนนี้มันก็รู้สึกว่า มัน ขมุกขมัวมา เป็นอาทิตย์แล้วนะ มองไม่เห็นเกาะสีชังเลยปกติถ้าอยู่ตรงแหลมแท่นเราชะโงกไป เราจะเห็นเกาะสีชังอยู่ไกลลิบๆขนาดเขาฉลากที่อยู่บางพระใกล้ๆก็ยังไม่ค่อยเห็นเลย เดี๋ยวพาเดินดูต่อดีกว่า ฝนตกไหมครับฝนตกไหมคะฝนตกหยุดแล้วใกล้หยุดแล้ว ตอนนี้ผมยังกางร่มอยู่เลยนะ แต่มันไปปลอยฝนมันไปปลอย แต่ช่วงนี้ใครมาทะเลก็ต้องทำใจหน่อยนะครับเพราะว่ายามเช้าเราจะเห็นขยะที่ถูกพัดมากราดเกลื่อนแบบนี้มันจะมีแบบนี้ไปสักระยะหนึ่งนะน่าจะ3 หรือ 4 เดือนด้วยซ้ำไปเนื่องจากมันเป็นช่วงอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับผม มาพร้อมกับหน้าร้อน นี่เจ้าหมาพื้นถิ่น แต่ว่าสายๆเดี๋ยวทางทีมงานเทศบาลเขาก็จะ ปูพรมเก็บกันมา เห็นไหมเรามาทันพร้อมเขาเก็บเลยดูดิเขาทำงานก็ ถือว่าแบบ ลุยเหมือนกันนะตั้งแต่เช้ามืดเหมือนกันนะเนี่ย เห็นไหมอันนี้เขาก็เริ่มเก็บกันตั้งแต่เช้ามืดแล้วนะ เพราะว่าขยะที่พัดพามาจากท้องทะเลนี่มันไม่ใช่แค่เศษขยะนิ่งๆถุงขวดพลาสติกอะไรเฉยๆนะเศษมุ้งเศษไม้อะไรไม่รู้หูอุปกรณ์จากสิ่งก่อสร้างยังมีเลย เก็บขยะชิ้นใหญ่ไปแล้วเดี๋ยวเขาจะมีอีกทีมงานหนึ่งตามเก็บขยะชิ้นเล็กนะครับผม นะวันนี้เราก็ต้องมาพร้อมกับร่มอยู่นะ ไม่งั้น จะ เปียก แต่คาดว่าน่าจะหยุดตกแล้ว เดี๋ยวผมขอกินกาแฟให้มันหมดก่อนสิ ขอกินกาแฟก่อน ก็เดี๋ยวผมก็จะพาเดินดูแถวนี้สักเล็กน้อยนะถ้าวันไหนที่ ไม่ขี้เกียจโอ้ย มันเริ่มขึ้นแล้วถ้าวันไหนไม่ขี้เกียจก็จะพาปั่นจักรยานไปแถวโซนหาดวอนภาบ้างนะครับผมหรือไม่ก็ไปจุดชมวิวเขาสามมุกบ้าง บางแสนคือทะเล ที่สวยมากเมื่อ30 ปีที่แล้ว ครับผมมันสวยเป็นช่วงๆนะตอนนี้ ปลาตายหมดยัง <coughs> ปลาตายเขาเก็บไปแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับคุณรุ้งเองครับที่ส่งดอกกุหลาบให้ <coughs> สวัสดีนะครับคุณพิน21สวัสดีนะครับคุณยูย่าสว่างเวอร์อะไร วันนี้ก็ปกติช่วงนี้แถวนี้มันจะมีทุ่นลอยน้ำนะทุ่นลอยน้ำเดินลงไปกลางทะเลได้แต่เขาเก็บไปแล้ว ช่วงนี้ก็เลย ไม่ได้มีหมุดหมายกลางทะเลให้เราเลยไม่ใช่ต้นรักค่ะต้นหูกวางอ๋อครับต้นหูกวางต้นหูกวางใช่ไหมผมไม่รู้จักต้นไม้ผมนึกว่ามันเป็นต้นรักนะตอนแรกเขามาปลูกมันยังต้นดูเล็กๆผมรู้สึกว่ามันทรงเหมือนต้นรัก ต้นใบหูกวางใช่ไหมเนี่ย ถ้าไปวันนี้คนเยอะไหมคะวันนี้คนไม่ค่อยเยอะนะครับผม สวัสดีนะครับคุณต้นว่าน <coughs> เห็นไหมเรายังเอาร่มมาอยู่เลยตอนเช้ามันยังตกไปปลอยอยู่เลยนะ มาตั้งแต่ประมาณ ตีห้า 50กว่าๆนั้นก็6 โมงเช้าแล้วล่ะแต่เนื่องจากมันเป็นฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนะครับผมมันก็เลยแบบ รู้สึกขมุกขมัว ฝุ่น PM ก็ยังมีอยู่นะ มันไม่ใช่เมฆหมอกเท่าไหร่นะมัน รู้สึกจะมีฝุ่น PM ประมาณสักเป็น อาทิตย์แล้วล่ะ มลภาวะมลพิษอะไรต่างๆนานาริมท้องทะเลนี่เราจะเห็นได้ชัดเลยนะว่าฤดูกาลมันเปลี่ยนไปแค่ไหน อย่างแรกเลยความขุ่นของน้ำนี่เริ่มมาแล้ว มันขุ่นแบบฉับพลันทันทีจริงๆนะวันก่อน2วันก่อนนี่มันยังใสอยู่เลยแต่พอมาอีกวันเนี่ยน้ำขุ่นคลัก สภาพน้ำตอนนี้ หลายคนอาจจะคิดว่าโอ้ผมสดชื่นจังมาจิบกาแฟริมทะเล แต่ ผมต้องถอนหายใจออกนะเพราะว่ากลิ่นน้ำมันเป็น นึกถึงกลิ่นปลาผสมอยู่อ่ะมันไม่ได้สดชื่นนะมันเป็นกลิ่นแบบท้องทะเลแบบ น้ำ ไม่ค่อยสดชื่นอ่ะน้ำมันไม่สะอาด น้ำมันขุ่นคลักมานะครับผม ช่วงที่น้ำใสสะอาดมันจะเป็นช่วงตุลาพฤศจิกาธันวามกราช่วงที่ผ่านมานี่เองเพิ่งหมดโปรโมชั่นไปนะครับผม แล้วก็เราจะเผชิญสภาวะแบบนี้ประมาณอีก4เดือนด้วยซ้ำไป แล้ว ก็ขึ้นอยู่กับโชคและดวงของแต่ละคนนะบางวันอาจจะเจอน้ำใส ถ้ามาแล้วเจอน้ำใสนี่ให้รีบ ตักตวงไว้เลยเพราะว่าอาจจะเป็นวันเดียวที่เจอพรุ่งนี้อาจจะไม่ใสยาวไปอีกอาทิตย์หนึ่ง <laughs> ก่อนที่มันจะใสอีกรอบนะครับผม เดี๋ยวนะขอกินกาแฟหมดก่อนใครพิมพ์อะไรพิมพ์ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเข้าไปดู ไม่ใช่เราพูดไปพูดมาพูดเองล้มเองนะ เพราะฉะนั้นต้องคอยกระย่องกระแย่ง ไม่งั้นจะ ลื่นล้มเราใส่รองเท้า KHK ของเรานี่แหละไม่ใช่ แบรนด์ดีเจภูมิ <laughs> แต่เราซื้อแล้วให้ต้องเป็นของเราสิฝุ่น PM ใช่ไหมมองไม่เห็นเขาฉลากเลย จงสู้เข้าไว้ว่าไม่ว่าเส้นทางเราจะเป็นเช่นไรนะโอ้โหเหมือนที่ท้องทะเลได้บอกไว้ว่าให้สู้นะครับผม แล้วเราก็จะแต่งเพลงต่อ ไม่ว่าลมจะเปลี่ยนทิศไม่ว่าใครจะเปลี่ยนไปแต่ทะเลก็บอกไว้ให้สู้ แม้จะมีขวากน้ำ แม้จะมีขุนเขาแต่อยากให้เธอรับรู้ ว่าสู้ ต่อไปโอ้ได้ไหมเนี่ย แต่ดูเนี่ยท้องทะเล อ่ะซูมเข้าไป ปกติเขาไม่ ภาพไม่สวยเราควรเบือนหน้าหนีใช่ไหม แต่ผมอยากให้เรา ประจันหน้ากับมันหน่อย เพจท่องเที่ยวหลายๆเพจก็ ผมว่าเขาก็คงนึกอยู่แหละว่า ควรนำเสนอมันยังไงดี ผมจะถ่ายให้มันสวยๆเลยขยะเนี่ย <laughs> เพื่อจะให้เรา ทิ้งกันเยอะๆจะได้มาสร้างความสวยให้ขยะ <laughs> ไม่ใช่จะได้ตระหนักนะครับผมปฏิบัติหน้าที่เพื่อมวลมนุษยชาติกันนิดนึง ไป เพื่อช่วยให้มัน เป็น ลดมลภาวะทางสายตากันสักเล็กน้อยนะครับผม วันนี้ผมก็ ต้องขอจากจรกันไปก่อนนะครับผม สำหรับใครที่สนใจนะอันนี้ช่วงทำคลิปขายของเนี่ย ร่ม อันนี้เป็นร่มกลับด้านนะครับผม ตอนฝนตกนะเรากางอย่างนี้ เรากางอย่างนี้ฝนก็ตกเทลงมาเทลงมาฝนมันจะตกใส่ตรงนี้ น้ำตรงนี้ก็จะเปียกตอนเราเก็บนะ เราหุบมาอย่างนี้ ตรงนี้ไม่เปียกเราสามารถเก็บได้หนีบอย่างนี้ได้ไม่เลอะเปื้อนเอาเข้าร่มเอาเข้ารถได้สบายนะครับผม พร้อมกับ รองเท้า KHK ใส่เดินลุยเล่นไปทะเลได้สบายง่ายได้และมาก อึ๊บ โอเควันนี้จากจรไปก่อนนะครับผม สำหรับเช้านี้เดี๋ยวช่วงเย็นช่วงพระอาทิตย์ตกน่าจะประมาณ 18 นาฬิกาหรืออะไรประมาณนั้นนะครับผมเดี๋ยวจะพามาเดินดูท้องทะเลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สำหรับเช้านี้ก็ไปก่อนนะครับผม